ทำไมนักเตะผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้เล่นตัวสำรองในลีกอิตาลีทาแก้มสีแดงลงไปแข่งขันฟุตบอลกาโชซีเรีย ก็เนื่องจากว่าสมาอาองค์กรต่อต้านความรุนแรงกับผู้หญิง ก็ร่วมกับ ลีกอิตาลีนี่แหละครับง่ายๆเลยว่าร่วมกันให้ใบแดง สีแดงนี่เหมือนกับว่าให้ใบแดงคนที่กระทำความรุนแรงต่อผู้หญิง โดยเน้นไปที่ครอบครัวคนรักของตัวเธอเอง ผู้หญิงในครอบครัว คนเป็นแม่คนเป็นลูกจะโดน ผู้ชายในครอบครัวทำรุนแรงทีนี้ก็ร่วมกันต่อต้านแต่ปกติแล้วมันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาของทุกปี แต่ปีนี้ทำไมถึงมาทาในเดือนกุมภาพันธ์อ้าวอันนี้ก็น่าน่าคิดเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็ลองมาช่วยบอกหน่อยว่าทำไมปีนี้เขาถึง รณรงค์กันในเดือนกุมภาเพราะที่จริงแล้วมันต้องตรงกับ ยี่สิบห้า พฤศจิก ของทุกปี แล้วปีนี้ทำไมถึงมาทากันในเดือนกุมภาพันธ์อ่าอันนี้ใครรู้ก็ลองช่วย เม้นบอกหรือว่า ตอบหน่อยนะครับ